สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาของสุบอนนะจะได้อพี่น้องเด้อ มากินตำหอยนางรม แก้มแคบหมูแล้วก็ผัก ไอ อะไรก็ไม่รู้จ้ะ ผักสลัดรูหรืออะไรนี่เด็ก ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ผักอะไรก็กินเลยนะคะก็ผัก กาดม่วงนะคะเนาะ บ่ไรห้างจะตั้งกล้องกินได้แต่พี่น้องจ้าตั้งกล้องกินเลยค่ะ ตำบักหุ่งเหิ่มหอยนางรมจ้า แก้มด้วยแคบหมู ทอดเองจ้ากรอบๆค่ะ ทอดเองนี่ก็คือ อร่อยกว่ากันนะคะ ทอดเองค่ะ มาค่ะ กินกับแพรวาได้พี่น้องเด้อมามาค่ะบ่ไรห่าง ตั้งกล้องกินได้ค่ะ สบายด
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเบิดสุหม
ีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหมองสุบอนโอ้ยนะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้คนเมืองสุบอนจ้า มากินตำบักหุ่งเหิ่ม หอยนางรมแล้วก็ แก้มด้วย แคบหมูจ้ะ บ่ไรห่างนะก็ดึงกับขอบพระคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาได้พี่น้องเด้อ พี่น้องก็ เดี๋ยวแอน FC ใหม่มาเดี๋ยวแพรวาไปหาเบิดทุกคนจ้า มามาค่ะบ่ไรอย่าห่างจากจวดกันได้ค่ะมา
สวัสดีค่ะ
รับแรกได้จวดน้ำยำจิ้มก็ ตำหงสุดยอดเด้อ เอาเถอะน้องวันลุย
คนกินหอยเลยค่ะเดี๋ยวนะ
เอาสอดสอด สอดสอดนะสอดอย่าเอามือ สกปรก กินแต่หอยกินแต่ตำหงแหละมีของแดง ตำหงเฮิมพี่น้องเอ้ยเหี้ย ตำหงเฮิม หอมมาก ใครตำพ้นตำ กินเถอะ
ฟังเสียงเป็นอย่างไร นี่พักหน่อยฝน <laughs>
น้ำมา ดีๆค่ะจุ่มเขา
อย่างนี้ อยู่ไหน
ผักแค่ แค่คือคนเนาะ แค่ให้คนกินเนาะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพะนะเฮ็ดเฮีย ตำหอยนางรม ใส่ผักกาดแคะก่อน
อร่อยไหมคะ
อร่อยเลย อร่อยดิ เขา
มาหากันมาหากัน จำได้ รู้จักคนผู้ใดมาหากัน
บอกเลย
นะพ่อใหญ่เขาขับมากิน แล้วหลังจากนั้นพอดี
ไม่จะไปใส่น้ำใส่น้ำเลย
จำจังหัวแน่
ยังเผ็ดเผ็ดแน่เขาว่า เป็นตั้งน้ำหาแท้ อร่อยดีเนาะ จ้าก็ว่าจ้าว่าเงางอกก็ว่าปอบ
แคบหมูมันแผ่นใหญ่
เนี่ยจ้ะ มันกินแก้มันออกไป หนังกรอบเลย เอายืมจานนี้ น้ำมันใส่เลย มันกระโปดได้
ใส่พริกกี่เม็ดคะ
2 เม็ดครึ่ง เปียโดดๆ หมูใหญ่ผู้ใหญ่เอมาไก่ ยิ้มเล็กแอแอ เนี่ยผมก็ให้มา เอา
อ่า
ว้ายบ่ได้เออ เรื่องหาอย่าง
ตอนนี้นะ
ไม่พอ มานั่งดู มาปากว่าเป็นใบ เป็นใบหนึ่งอัตรา อะไร
เธอดูว่าเราจะงานไปทาง
ไม่
โทรศัพท์เราจะเป็นแล้วก็
จะสะโพดสะโพดอะไรเตี่ย ไปตีกันหย่อนนั่นเตี่ย ไปตีกันหย่อนเปเตี่ย นั่นได้ เปมีตั้ง10หลัง กิน เอาตีศอกกันนี่จักกะอะไร เอาเรื่องนอนเปเนาะ สองคนก็ญาติเปกัน เปมีตั้ง4ด่าง
ทุกคนใส่มือกินนะจ๊ะ
ตีศอกอีกแล้วโอ้ย
<laughs>
เรื่องก็ถือศอกอีกแล้ว
ยังจากเขาเย็นเลยเด้
พี่น้องเอ้ย บ่ถือกัน บ่ถือกันคัดบ่เขาเงาเงา เอาบุญเงาเงาเลย เอาไว้แบบ ที่มันใส่หนังหมูหลายแคบหมู ใส่มันหลายปวดมันกว่า ที่มันเรียกมือมันนะโอ้ย ง่ายสุด
<laughs> อีหยังนะเมื่อคืนอีหยังนะเช้า
เป่า
เมื่อคืนก่อนนะ
บะ มาถือกันพี่น้องเอ้ยหยอกกันอยู่ มันมาถือกันนะหนาบูดหนาเงาะ โอ้ยเนาะ สอกเจ้า กินเบิดนี่นะกินสกันเบิดด้วยนี่ กินหอย ตำหูเหิมเหรอ อ้าว เสียงแมวเลย เป็นบาทพี่น้อง เป็นบาทหนึ่งอัตรา
กล่องไหม หน้าแบบนี้กรีบเลยแต่พอมองตัวจริง
หนาเนียนกิ๊กเลยเจ้ ฉันชอบอะ หอยดองผมเรียกพี่น้องตำหอยดอง
ต่อไปก็จะเนี่ย ได้ห้อยดอก
ตำใส่น้ำ นี่หอยดอง หอยดองเหรอ เรียบไป หอยนางรม แต่พุงเฮิม
นี่นี่ บักหุ่งเหิ่ม
นี่ดิหอยดองนี่หอยนี่ นั่นแหละหอย หอยดอง เหมือนหอยหยาบหอยดอง นี่หอยดองเอาไหมนี่เอา ตอนหนูคงเงี้ยๆ แห้งๆดู โอ้คนมันเบิ่งตกใจเลย
ได้หรอเลย นั่งสองกัน
เขาตำแก้วตำจอกเขาตำศอกเนาะ
มีหนามไม่ใช่
ไม่กินนะ หอยดอง โซ่นุ่มเตะ
มันดูสุดในแบบเกาะใช่
แบบก็
แบบบ่มีสายไม่ใส่
ของผู้ใหญ่แล้ว
อันนี้เราใส่ไป โอ้ พี่ เบียร์ไว้สิ
รู้สึกก็โอ้มาใส่
เฮ้ย ไป
เจ็บครับพี่น้องเอ้ย เกิดจะมายืดบ่ยัน นี่ คุยกันเนี่ย เนี่ยได้ถือแม่ เจ้าเฮ็ดอะไรคนคือคักคือเนี่ย แต่พี่น้องจ๋าอิ่มแล้วจ้ะ เหลือตั้งแต่ไอ้บักเขือเทศแล้วจ้ะ ก็เส้นหมูหน่อยนึงจ้ะ แซ่บคัก แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพกินว่างเนาะ ตอนเขาวงกินไปว่าเขาวงใจได้ลงเรื่องกันหนาใจจะเจ็บไปไข่นั่นใส่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ